แอนนาวอนเลิกเรียกนามสกุลทีวีพูลแจงออกมา 10 ปีเกรงใจบริษัท เรียกว่าเป็นโลโก้ที่ติดตัวมาตั้งแต่สมัยทำงานอยู่ที่ทีวีพูลสำหรับพิธีกรฝีปากกาแอนนาทีวีพูลเพื่อนคนสนิทของนางเอกสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดาภัทรวีรพงศ์ที่ล่าสุดเจ้าตัวหวั่นคนเข้าใจผิด จึงขอออกมาอัปเดตสถานะการทำงาน พร้อมโพสต์อินสตาแกรมชี้แจงเกี่ยวกับการเรียกชื่อที่อยากให้เรียกแค่แอนนาเฉยๆ โดยที่ไม่ต้องมีทีวีพูลต่อท้าย เพราะเกรงใจบริษัทเนื่องจากไม่ได้อยู่ที่ทีวีพูลมาเป็น 10 ปีแล้ว โดยแอนนาได้โพสต์ภาพตนเองพร้อมแคปชั่นว่า แอนนาไม่ได้อยู่ที่ทีวีพูลมา 10 ปีแล้วนะคะ รบกวนทุกคนเรียกแอนนาเฉยๆนะคะ เกรงใจทางบริษัทด้วย เวลามีคนทักติดต่องานหรือสัมภาษณ์ #แอนนาเผ็ดมันบันเทิง แอนนาช่อง8 แอนนา